เขียวแดงผมว่าขึ้นแน่ๆเอาสิเอาสิกูถือ buy อยู่เอาสิเอาสิสองพันห้าไปสิสองพันห้าไปสิเราทั้งวันเลยเนี่ยอ่าเรียบร้อยกูว่าแล้วกูดีแล้วที่กูถือไว้ <laughs> เรียบร้อยครับสองพันห้าไปเรียบร้อยอ่ามาจะผ่านไหมกูไม่สนใจแล้วกู TP ไปแล้วแต่ตัวนี้ออกมายังไงอ้าวเฮ้ยเซอร์ไพรส์ เฟดฟิวรี่ออกมาติดลบหนักหนาสาหัสเลยเซอร์ไพรส์ว่ะกู TP ไปแล้ว <laughs> TP แบบงงๆเลยเอาละการจ้างงานนะฮะมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นดังนั้นทองคำมีโอกาสปรับตัวดีขึ้นนะฮะเอาละงานนี้นะฮะสองพันห้าไปแล้วครับดีนะกูถือไว้เนี่ย TP แล้วเรียบร้อยเอาละงานนี้เอาละงานนี้ TP แบบสบายถ้ามึงเรียกกูอย่างนี้นะโอเคกูอยาก TP หนีผม TP สองพันสิบนะผมขยับหนีนะถ้ามึงเรียกกูแบบนี้นะผมอยาก TP หนีนะครับผมบอกก่อนนะฮะ เรียกกูแบบนี้ใช่ไหมกูอยาก TP หนีแม่งเลยอ่าวัดใจกันเลย ผม TP สองพันสิบนะครับแล้วผมกันทุนสองพันห้ามึงเลือกเอาเออมาเจอกันหน่อยเรียกกูแบบนี้ใช่ไหมได้กูจัดให้มา มากูจัดให้บอกเลยอ่าผมบอกให้ผมเข้าผมเข้าตรงไหนอ่ะผมเข้าไปแล้วไม่ได้ซีเรียสหรอกสองศูนย์สี่ อ่ะผมกันทุนศูนย์ห้าอ่ะอ่ะเจอกันดิ เจอกันดิอ่ะ อ่ะวัดกันไปเลย TP สองพันสิบมาวัดกันไปเลยไม่ใช่สองพันสิบเอ็ดนะสองพันสิบสองพันสิบครอบครัวแม่งแตะแล้วร่วงสองพันสิบนะอ่ะมาลุ้นกันอ้าวดูตอนแรกกู TP สองพันแปดมึงไม่ให้กูกูจะสองพันสิบให้ดูมามาดูกันนะวันเนี้ย ร้อยจุด ร้อยจุดกับห้าร้อยกูจะได้เท่าไหร่มามาเลยมาวัดกันเลยมึงอ่ะเห็นไหมสองพันแปดแล้วมึงเอาอย่างนี้ไหมกูจัดให้มา มามึงเรียกกูแบบนี้เหรอจัดให้เลยมาสองพันแปดแล้วนะ TP ไปแล้วนะมาเรียกกูแบบนี้เหรอได้กูก็อยาก TP หนีมึงให้ดูนี่มามาสองพันแปดแล้วนะฮะใครใครกำไรยินดีด้วยฮะกูลุ้นต่อมึงเรียกกูแบบนี้ใช่ไหมมึงเรียกกูแบบนี้ใช่ไหมกูจัดให้เดี๋ยวกูเลื่อนกูเลื่อน เอส แอล ไปก่อนเออมาเจอกูหน่อย เจอกูหน่อยผมสองพันหกแล้วนะผมไปสองพันหกแล้วนะฮะ มามาดิมึงไม่ได้กูแบบนี้ใช่ไหมกูอยาก TP หนีเลยเอาเอาสิเอาสิ มาผมเลื่อนสองพันหกแล้วนะมาเจอกัน มาเจอกันจะสองพันสิบไหมมาเจอกันมึงเล่นกูแบบนี้ใช่ไหมกูบอกเลยกูสนป้าแล้วป้าเป็นป้ามาช้าของขึ้นแน่สองพันสิบมาดิ มึงเล่นกูแบบนี้เหรอ โอ้เป็นไงล่ะ แม่กูจะเอาไปสองพันแปดไม่ให้ให้กูสองพันสิบโธ่ เป็นไงถ้าท่านี้มาเนี่ยมันชัวร์อยู่แล้ว โอ้ เป็นไง ยึกยักดีนัก มึงยึกยักดีนักโอ้ เอส พี ยู ตั้งใจครับเป็นไง